สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยิ้มหวาน ยิ้มหวานจังเลย อ่ะยิ้มหวานจังเลยค่ะ หนูชื่อ น้องนาเดียค่ะ ชื่อจริงชื่อพัชิราค่ะ วันนี้หนูมาเลยค่ะลูก หนูมารีวิวชุดค่ะ หนูเป็นหนูน้อยร้อยชุด นี่ ชุดหนูนะคะ วันนี้ ชมพู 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 ชมพูใช่ไหมคะ อืม ชมพู ชมพูใช่ไหมคะ ชม <laughs> พู ชมพูใช่ไหมคะ <laughs> อายิ้มหวานหวาน อายิ้มหวานหวาน หนูน้อยยูทูบเบอร์ร้อยชุดใช่ไหมคะ ถ้าใช่ขอยิ้มหวานหวานหน่อยค่ะ <laughs> ถ้าใช่ขอยิ้มหวานหวานหน่อยค่ะ หนูน้อยยูทูบเบอร์ร้อยชุดใช่ไหมคะ อืม ยิ้มหวานอย่างนี้ใจละลายเลย คุณพ่อใจละลายเลย หนูมารีวิว ชุด นี่ค่ะ ชุดบอดี้สูทแขนสั้นค่ะ หนูน้อยร้อยชุด เพราะว่า วันหนึ่งหนูจะใส่ชุดแบบว่า ไม่ซ้ำเลยนะคะ เพราะป้าหมอให้ แล้วก็นี่ค่ะ รีวิวถุงเท้า ถุงเท้ากันลื่นใช่ไหมคะ ถุงเท้าน่ารักงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง รีวิวถุงเท้ากันลื่นใช่ไหมคะ น่ารักงุ้งมิงงุ้งงิ้ง งุ้งงิ้ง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  นี่โชว์แล้วโชว์แล้ว ถุงเท้ากันลื่นค่ะ หนูโชว์ถุงเท้ากันลื่นหน่อยค่ะ อืม หนูน้อย ยูทูบเบอร์น้อยร้อยชุด อืม มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืม อ่ะ ดิ้นหน่อย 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 ดิ้นหน่อยเร็ว โอ้ ใครมาหาแล้ว ส่งเสียงหน่อยเร็ว ใครมาหา ใครมาหาส่งเสียงหน่อยเร็ว เข้ามาเลยค่ะ เข้ามาเลยค่ะ เข้ามาเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเข้ามาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาเลยค่ะ กำลังถ่ายคลิปหนูน้อยร้อยชุด เพราะหนูมีชุดเยอะมาก ชุดหนูนี่ใส่ยังไม่ซ้ำกันเลย
ไอ้ยะ
เออ ส่งเสียงทักทาย ส่งเสียงทักทาย
อันนี้ตื่นหรือหลับเนาะ
กินนุ่มแล้วมัน ติ๊ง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 
เจ๊เอ
ติ๊งติ๊งติ๊งตื่นเร็ว
๋ น้องนาเดีย
แค่นี้ก่อนนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ยิ้มหวานๆก่อน ยิ้มหวานๆก่อนอ้าวลืมตาเฉย ลืมตาเฉย อ่ะ
เจ๊เอ๋ คุณ
อ่ะ ขอบคุณค่ะดีค่ะ